สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กิฟมีอะไรจะให้ดูค่ะ เป็นเครื่องช่วยฟังของน้อง Google นะคะ น้อง Google นะคะ ตรวจพบว่าหูพิการนะคะ หูพิการของน้อง Google คือหูหูตึงค่ะ หูไม่ได้หนวกนะคะ ตรวจพบตอนอายุสี่เดือนนะคะ ตรวจพบตั้งแต่สี่เดือนแล้วก็เลยได้ มาตรวจละเอียดส่งมารักษา ก็เลยส่งตัวจากโรงพยาบาลนครปฐมนะคะ มารักษาที่โรงพยาบาลในในโรงพยาบาลที่กรุงเทพนะคะ น้องก็จะมีเครื่องช่วยฟังค่ะ เนี่ยมีอันเก่าด้วยนะคะ อันเก่าๆ อันเก่าคือเป็นหูอันน้อยๆ คือแป้นพิมพ์อันเก่าค่ะ เวลาที่ไม่ใส่ก็คือไม่ถอด ถามว่าน้อง Google ใส่ไหม ส่วนมากน้อง Google จะนอนค่ะ คือเครื่องช่วยฟังเวลาถ้าเกิดใส่นอนไม่ได้ค่ะ ใส่นอนแล้วมันหอนค่ะ น้อง <laughs> น้องนั่ง น้องนั่งเองไม่ได้ค่ะ ก็เลย ไม่ค่อยได้ใส่ค่ะ กิจกรรมของน้องคือส่วนมากน้อง น้องจะนอนป่วยติดเตียงใช่ไหมคะ อย่างแรกที่น้องได้บัตรพิการเลยก็เนี่ยแหละค่ะ เครื่องช่วยฟัง เนี่ยข้างหนึ่งอ่ะ ข้างละ หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะ ถ้าไม่มีบัตรพิการ ถ้าไม่มีสิทธิผู้พิการนะคะ ถ้าจ่ายเงินเองนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะ แต่อันนี้สิทธิผู้พิการนะคะ ก็เลยเบิกได้ค่ะ เบิกได้แต่ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่ต้องมีซากไปนะคะ อย่าทำหายอะค่ะ อย่าทำหาย มีซากไปเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนได้ตลอดค่ะ แล้วก็แต่ถ่าน ถ่านต้องซื้อเองค่ะ ถ่านเขาไม่ให้นะคะ ถ่านไม่ฟรีค่ะ จะเสียเงินค่าถ่านนี่แหละค่ะ ที่ ที่เปลือง เดี๋ยวกิฟจะลองใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ใส่ถ่านไปแล้ว <laughs> Google ไม่ค่อยให้ ไม่ค่อยชอบค่ะ รำคาญ รอก่อนทีครับ มันต้องใส่ให้พอดีนะคะ ต้องใส่ให้พอดีเด๊ะเลย ไม่งั้นมันจะ ดังค่ะ นี่น้อง Google ก็ไม่ได้ไปพบคุณหมอเลย เรื่อง <laughs> จะมาตลกให้มาก คุณหมอ คุณหมอหูจะนัด นัดตรวจการได้ยินน้องประมาณ ทุกหกเดือนนะคะ ก็คือปีละสองครั้ง เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง บ่อยค่ะ แต่มันต้องยัดให้แน่นๆ ต้องยัดให้แบบว่า <laughs> มันหัวเราะ <laughs> มันจักกะจีค่ะทุกคน Google มันจักกะจีมันชอบใจมันหัวเราะใหญ่เลย เท่ไหมครับทุกคนเนี่ยค่ะ มีสองข้างนะ น้องมีสองข้างค่ะ ก็จะใส่แบบนี้จ้ะ เราจะแอบฟังได้ค่ะ ว่ามันวีดไหม เราก็เอาหูแนบไปค่ะ โอเค <laughs> มันไม่วีด เนี่ยค่ะ เป็นอย่างเงี้ย น้อง Google พิการ พิการกลายเป็นพิการซ้ำซ้อนนะคะ พิการสมอง พิการหู แล้วก็พิการแบบนั่งไม่ได้ เดินไม่ได้ พูดไม่ได้ คือบัตร บัตรพิการน้อง Google มันเป็นประเภทสองอย่างแรกคือประเภทพิการหูใช่ไหมคะ แต่เอาเข้าจริงๆ <laughs> ทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ได้ว่านะลูกไม่ได้ว่านะ เพราะว่าหนูเป็นเด็กพิเศษไง เพราะหนูเป็นคนพิเศษของแม่นี่เองอะ ไม่อยากว่าน้องค่ะ เขารู้เรื่องนะคะ เมื่อก่อนเวลาที่พูดว่าเขาจะตุยอะค่ะ เขาจะเสียใจมาก เขาไม่ชอบฟังเนี่ย หล่อไหมเนี่ย หล่อไหมเนี่ย ใครมีเหมือนหนูมั่งเนี่ย สิทธิผู้พิการนะคะ ต้องทำบัตรพิการนะคะ ถ้าทำบัตรพิการก็คือจะรับรถเข็นฟรี รับเครื่องช่วยฟังฟรีแบบสิทธิ์ของผู้พิการนะคะ ถึงมันจะแบบไม่ครอบคลุมได้ทุกอย่างก็ยังนั่นนะคะ ส่วนมากสิทธิผู้พิการเลยนะคะ จะไม่ครอบคลุมอุปกรณ์สิ้นเปลืองค่ะ อุปกรณ์สิ้นเปลืองหรืออะไรที่มันดูแล้วว่าถ้าไม่ใช้อันนี้ก็ได้นี่อะไรประมาณเนี้ย คุณสามารถใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มันถูกกว่านี้ได้อะไรเงี้ย เขาจะไม่ให้เบิกค่ะ อย่างเช่นสายหน้าท้องของน้อง Google ที่เป็นกระดุมหน้าท้องอะค่ะ อันละ หกพัน หกพัน กว่าบาทค่ะ เบิกไม่ได้ค่ะ เบิกไม่ได้ลดเหลือ สี่พันสามร้อย ค่ะ แต่เมื่อก่อนนะเบิกได้ฟรีนะ คือสิทธิผู้พิการจะเปลี่ยนไปทุกๆปีค่ะ แล้วแต่นโยบายของเขาอะค่ะ เราก็ต้องรอลุ้นรอดูว่าน้อง Google แบบลูกเราจะได้สิทธิ์อะไรบ้างยังไงบ้างเงี้ย โอเค โอเค ขอบคุณนะคะ